ชีวิตนี้น้อยนักอย่าชักช้า รีบศึกษาหางานทำจำเริญศรี มัวผัดวันรีรอก็หมดปี เกิดมาทีไร้ค่าก็น่าอาย กราบถวายความเคารพและขอโอกาส พระเดชพระคุณ พระธรรมราชานุวัตร เจ้าอาวาส เจ้าสำนักเรียนวัดมวยโลกยารามด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสพระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณรวัดมวยโลกยารามทุกรูป ขอเจริญพร สายทาน คณะศรัทธาญาติโยม ประจำเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ ในช่วงเช้า สัญญาณ ประชาสัมพันธ์ เสียงตามสายทั่วทั้งพระอาราม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ ก็เป็นช่วง เรียกว่าเตรียมความพร้อม ทางด้านการชำระกาย ชำระจิต ที่เป็นบรรพชิต และก็คฤหัสถ์ในการที่ เราทั้งหลายจะเริ่มต้นของเช้าวันใหม่ทุกๆวัน วันนี้ก็เช่นเดิมตามปกติเวลานัดหมาย ตามปกติ ทางคณะเจ้าภาพ เดินทางมายังสถานที่ ภายในศาลาหอฉันแห่งนี้ ก็จะได้เริ่มประกอบพิธี พระภิกษุสามเณรในช่วงอบรม บาลีก่อนสอบสนามหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ ก็อยากได้พัฒนาณเบื้องต้นสำหรับพระภิกษุสามเณร ที่ยังปรารภความเพียร ไม่เกียจค้าน ตื่นขึ้นมาชำระกายชำระจิต ถ้าเกิดว่าไม่มีการชำระกายชำระจิต มลังวันนัสสะ โกสัจชัง ความเกียจคร้านเป็นมลทินของวรรณะ ถ้าไม่มีการชำระกายชำระจิต จิตใจ ร่างกายก็จะเศร้าหมอง วันนี้ เราก็จะได้ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดก็ยังรักษาไว้ซึ่งธรรมเนียม ก็ยังรักษาไว้ซึ่ง วินัยหลัก ก็คือ เว้นระยะห่าง ล้างมือ สวมหน้ากากวัดอุณหภูมิ งดการสัมผัสภาชนะหรือว่าการคลุกคลีกันด้วยหมู่คณะอย่างที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมาตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งปี ตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งปี ในขณะที่ รอความพร้อมของ หมู่คณะ ความพร้อมของคณะเจ้าภาพก็จะให้สัญญาณประชาสัมพันธ์ให้สัญญาณเสียงตามสาย ให้เราทั้งหลาย ได้เตรียมความพร้อมนะ อย่างที่บอกว่า หน้าที่หลัก นะที่จะต้องทำวันนี้ก็จะพูดถึง หน้าที่หลักของพระภิกษุ นะสองอย่าง นะที่เราได้ทราบกันก็คือสิ่งที่ควรรู้กับสิ่งที่ต้องรู้นะ หน้าที่หลักพระภิกษุสามเณรเราสิ่งที่ต้องรู้ นะเรียกเรียกได้ว่าสิ่งที่ต้องควรเคารพนะสิ่งที่ต้องเคารพคือพระสัพพัญญู สิ่งที่ต้องเรียนรู้คือพระธรรม สิ่งที่ต้องจดจำคือพระวินัย สิ่งที่ต้องใส่ใจ ก็คือการปฏิบัติ สิ่งที่ต้องประกาศก็คือพระศาสนา อันนี้คือคือหน้าที่หลักของพระภิกษุสามเณรที่ มีโอกาสหรือว่า บวชเข้ามาในบวรพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นพื้นฐานหลักที่จะต้องใส่ใจ ส่วนที่ต้องควรทำหรือสิ่งที่ต้องควรรู้นั่นก็คือสถานการณ์โดยทั่วไป ที่เราจะต้องเรียนรู้หลักธรรม ที่เป็นพื้นฐานของโลกเรียกว่าเรียนรู้เพื่อจะได้นำมาสอนให้การนำธรรมะไปปรับประยุกต์ใช้ของทางโลกอันนั้นก็คือสิ่งที่ ที่ควรรู้ นะวันนี้พระภิกษุสามเณรนะ ก็เช่นกันนะพระภิกษุสามเณรเราสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือพระธรรมวินัยซึ่งได้ตื่นมาแต่เช้าปรารภความเพียร ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าโยจะวัสสตังชีเวกุสีโตหินวิริโย เอกาหังชีวิตังไสโยวิริยังอรภโตทันหัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ผู้มีความเกลียดค้าน มีความเพียรที่ล้าสมัย ต่อให้เป็นอยู่ตั้งร้อยปี ก็ไม่มีประโยชน์นะเท่ากับคนที่มีชีวิตอยู่แค่วันเดียวแต่ปรารภความเพียรในการเรียนรู้พระธรรมวินัย อันนี้ก็เป็นเหตุให้เราได้รับทราบ ถึง ความ เป็นผู้มีวิริยะอุตสาหะที่จะต้องศึกษาเพราะสิ่งสิ่งทุกอย่างนั้นจะก้าวผ่านไปได้ก็ด้วยความเพียรวิริเยนะทุกขมัจเจติจะล่วงพ้นความลำบากไปได้นั้นก็ด้วยความเพียร อันนี้จึง กล่าวเป็นนิยามศัพท์นะเป็นคร่าวๆก่อนที่จะได้มาพูดโดยใจความพิสดารในการกล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนากับสายทานคณะศรัทธาญาติโยมอนุโมทนากับ พระภิกษุสามเณรที่เราเรียนศึกษาพระธรรมวินัยในช่วงบรรยากาศการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด รอบสองนี้ ลำดับต่อไปนะคณะสายทานศรัทธาญาติโยมพร้อมเพรียงกันก็จะได้ขอเรียนเชิญเจริญพรได้จุดธูปเทียนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีล สมาทานศีลเสร็จแล้วก็ได้ พร้อมเพรียงกันในการ กล่าวคำถวายภัตตาหาร เสร็จจากนั้นก็รับพรจากพระสงฆ์ เก้ารูปที่ได้กราบอาราธนาเป็นผู้แทนของพระภิกษุหมู่ใหญ่ สี่ร้อยกว่ารูปเสร็จนั้นก็ ญาติโยมก็กรวดน้ำรับพรจากคณะสงฆ์ แล้วก็ประจำที่ในการน้อมนำถวายภัตตาหารเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นลำดับสืบต่อไป คณะเจ้าภาพพร้อมเพรียงกัน พระสงฆ์หมู่ใหญ่ก็นิมนต์ ทยอยโดย ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร เจ้าสำนักเรียนเป็นประมุขของ พระภิกษุสามเณรวัดเวฬุกยารามในการนำขบวนแปรแถวออกรับอาหารบิณฑบาตจากคณะสัตยาญาติโยมวันนี้ก็ คณะเจ้าภาพก็มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณี โปรดเกล้าให้พลตรีกันสัน พลตรีกันสัน จันทรเสน ได้น้อมนำภัตตาหารมาถวายแก่พระคุณเจ้าโดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร เจ้าวาดวัดวิโลกยาราม ในการรับภัตตาหารในช่วงเช้าวันนี้พร้อมกันนั้นก็ยังมีคณะเจ้าภาพได้หลายท่านประกอบไปด้วย พระเดชพระคุณพระภาวนามังคลาจารย์วิปัสสนาเจ้าวาดวัด พระวรราช วรราชาธินดามาศ จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมทั้งญาติโยมหลายๆท่านที่เดินทางมาก็ดีไม่เดินทางก็ดีตอนนี้ก็เรียกว่ากายน้อมถวาย ทาน ได้ให้ได้รักษาสติปัญญาเดี๋ยวว่าทานก็ได้ให้สิ่งรักษาสติปัญญาก็จะได้เพิ่มพูนต่อจากนี้ไปก็จะได้น้อมนำธรรมะเป็นกล่าวการกล่าวอนุโมทนา สรรเสริญยกย่องเกียรติคุณเรียกว่ามีชื่อให้ปรากฏมียศก็จะให้ลือชานี่เรียกว่าการที่เราได้มาอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนานี้ก็คือเป็นหน้าที่หลัก ของพุทธบริษัทที่พระพุทธองค์ได้ฝากไว้ ญาติโยมทั้งหลายวันนี้ได้มา เรียกว่ามาอุปถัมภ์ภัตตาหารเป็นการบำบัดความหิวอย่างที่ผู้พูดได้เอ่ยไว้ก่อนหน้านั้นว่าสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้จะดำรงคงชีพไปอยู่ได้ก็ต้องอาศัยปัจจัยหลักนั่นก็คือ ภัตตาหารในการที่จะหล่อเลี้ยงชีวิต ในการที่จะหล่อเลี้ยงชีพได้ประกอบกิจตนเองได้ทำหน้าที่ของตนเองดำรงอยู่ในพื้นแผ่นดินนี้ไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมทั้งหลายชื่อว่ามาให้กำลัง ดังพุทธพจน์ที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่ยี่สิบห้าหน้าที่สามสิบแปดว่าชิฆัจฉาปรมาโรคา สังขาราปรมาทุกขาเอตังยตวายถาภูตังนิพพานังปรมังสุขัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เมื่อบัณฑิตได้ทราบถึงเรื่องนี้ตามความเป็นจริงแล้วก็ต้องย่อมย่อมทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเพราะอะไรเพราะว่าพระนิพพานนั้นเป็นสุขอย่างยิ่ง ประการที่หนึ่ง ชิฆจฺฉาปรมาโรคา ความหิวนั้นถือว่าเป็นโรคอย่างยิ่ง ทำไมถึงว่าเช่นนั้น อย่างที่บอกก็คือการดำรงชีวิต นะ โรคต่างๆที่ได้เกิดมา เราอาจจะเป็นโรคไข้หวัดนะ ปวดหัว ตัวร้อน หรือแม้กระทั่งเจ็บกายวาจาใจสิ่งนั้น เราก็ยังรักษาได้ด้วยการ กินยารักษาโรคก็ยังหายไปในระยะเวลาชั่ว ระยะเวลาการหนึ่ง แต่ว่าพูดถึงโรคที่เป็นโรคความหิว เราจะต้องเยียวยาตลอดชีวิตนะ เรียกว่าไม่อิ่มนะ ถึงจะอิ่มคาบนี้ครั้งต่อไปก็จะต้อง กินอีก หรือว่าจะต้องเยียวยาทุกๆวัน การดำรงชีพจะต้องอาศัยภัตตาหาร ญาติโยมจึงได้มาบรรเทาความหิว ดังนี้พุทธเจ้าก็ยังได้กล่าวถึงความสำคัญของความหิว เพราะว่าถ้าเกิดเรามีความหิวจะดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียนตลอดจนถึงการฟังธรรม จะดำเนินไปไม่ได้แน่ ถ้าเรายังมีความหิวอยู่ ดังเช่นในสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์จะได้ไปแสดงธรรม อุบาสกคนหนึ่งนะ จะไปแสดงธรรม เกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าวัวที่เขาเลี้ยงไว้นะ วัวที่เขาได้เลี้ยงไว้ได้หายไป เขาก็คิดว่าจะไปฟังธรรมหรือว่าจะต้องไปตามหาโคก่อน อุบาสกคนนั้นจึงตัดสินใจว่าจะต้องไปตามหาโคที่หายไป แล้วก็จะไปฟังเทศน์ฟังธรรมในภายหลัง หลังจากนั้นพุทธบริษัทจึงได้นิมนต์พระพุทธองค์นั้น รับภัตตาหารแล้วก็ประทับนั่งในสถานที่ได้จัดเตรียมไว้รอเวลาที่พระพุทธองค์นั้นแสดงธรรม แต่พระพุทธองค์นั้นก็กลับหวนระลึกว่าเราได้เดินทางมาตลอดระยะเวลาหลายโยชน์ ก็เพื่ออาศัยมีวัตถุประสงค์จะแสดงธรรมแก่อุบาสกคนนี้ เพราะเป็นเพราะเล็งเห็นอุปนิสัยแห่งการบรรลุธรรม ส่วนอุบาสกนั้นพอได้ค้นพบโคของตัวเองได้ตามหาตลอดระยะเวลาทั้งวัน ก็นำโคไปสู่ฝูงโคเสร็จแล้วแทนที่จะกลับไปกินข้าวให้อิ่มหนำก่อนที่จะไปฟังธรรม แต่กลับกลายเดินทางมุ่งหน้าสู่การฟังธรรมมุ่งหน้าไปพบพระพุทธเจ้า พุทธองค์ก็ได้เล็งเห็นถึงความหิว เพราะตลอดระยะเวลาทั้งวันเขาไม่ได้กินข้าว ก็ถูกความหิวนั้นแผดเผา จึงได้บอกพ่อครัวแม่ครัวได้เตรียมสำรับที่เป็นอาหารเหลือจากพระคุณเจ้าที่ฉันไปว่ายังมีหลงเหลืออยู่ไหม จึงได้จัดแจงให้จัดแจง ให้อุบาสกคนนั้นได้กินจนอิ่มหนำสำราญ จงเป็นผู้มีกายเป็นเอกคตา มีใจยินดี มีใจพร้อมเพรียงเป็นหนึ่งอันเดียวกัน พร้อมที่จะแสดงธรรม พระพุทธองค์จึงได้แสดงธรรมอนุปุพพีกถา กล่าวคือ ทานกถาศีลกถาสัคคกถาเป็นต้นจนเป็นเหตุให้อุบาสกคนนั้นบรรลุธรรมนะได้ดวงตาเห็นธรรมอันนี้ก็เป็นเหตุที่ ประการหนึ่ง ที่ว่าความหิวนั้นเป็นโรคอย่างยิ่งเพราะถ้าเกิดว่าพระพุทธองค์แสดงธรรมไปในขณะที่อุบาสกนั้นยังมีความหิวอยู่ ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงที่พระองค์แสดงไปได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันญาติโยมทั้งหลาย ได้มองเห็นความสำคัญที่พระภิกษุสามเณรจะต้องศึกษาเล่าเรียนหลักธรรมะหลักพระธรรมวินัยอันเป็นพื้นฐานของความเป็นพระภิกษุสามเณรจึงได้น้อมนำภัตตาหารมาถวายเพื่อจะหล่อเลี้ยงเป็นกำลัง บรรเทาความหิวแล้วก็ได้มีกำลังกายกำลังใจที่จะไปศึกษาเล่าเรียนประพฤติวัดปฏิบัติต่อไป อันนี้ก็คือชิฆจฺฉาปรมาโรคาความหิวนั้นเป็นโรคอย่างยิ่งประการต่อมาสังขาราปรมาทุกขา สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่งสังขารทีนี้ก็คือขันธ์ห้า ก็คือขันธ์ห้าประกอบไปด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารร่างกายเป็นของนอกกายเป็นของนอกใจไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่สามารถที่จะต้องบังคับอย่างเช่นเราปวดหัว เราตัวร้อนปวดท้องอย่างนี้เป็นต้น เป็นของนอกกายไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่สามารถที่จะต้องบังคับได้ว่าจะต้องว่าห้ามหิว ห้ามปวดหัวห้ามตัวร้อน เพราะเป็นของนอกกาย เพราะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์อย่างความหิวนั้นก็ถือว่าเป็นสังขาร นะเราไม่สามารถบังคับได้ว่าจะต้องหยุดหิวเราไม่สามารถบังคับได้ว่าอย่าหิวจึงต้องบรรเทาความหิวเมื่อบัณฑิตได้รู้แจ้งตามความเป็นจริงพุทธพจน์ที่ว่าเอตังยตวายถาภูตังเมื่อรู้เห็นนี้แล้วก็ทำให้แจ้งซึ่งความเป็นจริงแล้วก็กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนิพพานังปรมังสุขังเพราะ นิพพานนั้นเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานนั้นจะแบ่งออกเป็นสองอย่างหลักๆที่เข้าใจง่ายนิพพานก็คือความยินดีความดับ ที่เป็นความร่มเย็นที่เราได้ทำแล้วรู้สึกดีกับนิพพานที่ว่าหมดอาสวะสิ้นกิเลสนะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าชิฆจฺฉาปรมาโรคาสังขาราปรมาทุกขาเอตังยตวายถาภูตังนิพพานังปรมังสุขังความหิวนั้นเป็นโรคอย่างยิ่งสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่งเมื่อบัณฑิต ได้รู้จักรู้แจ้งเหตุนี้แล้วก็ควรกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานแล้วก็ แล้วก็ทำ นิพพานนั้นให้เป็นสุขอย่างยิ่ง อย่างวันนี้เราทั้งหลายก็มองเห็นถึงเหตุนี้ มองสิ่งไหนก็เป็นสิ่งที่เป็นคุณธรรม มองสิ่งไหนก็เป็นสิ่งที่ดี เรียกว่ามองโลกด้านดีก็มีผล เห็นคนอื่นดีมีค่า ปลุกใจให้เกิดศรัทธา ตั้งหน้าทำดีมีคุณ ถ้าเกิดมองโลกด้านร้ายก็กลายกลับ ใจรักแต่เรื่องเคืองขุน เหนื่อยหน่ายเลิกร้างทางบุญ ชีพวุ่นวายแท้แน่นอน พระภิกษุสามเณรทำอะไรอยู่ พระภิกษุสามเณรก็ศึกษาเล่าเรียนอันเป็นพื้นฐานสิ่งที่ต้องทำนะ สิ่งที่ต้องทำก็คืออย่างที่พูดว่าสิ่งที่ต้องเคารพก็คือพระสัพพัญญู สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือพระธรรม สิ่งที่ต้องจดจำคือพระวินัย สิ่งที่ต้องใส่ใจก็คือการประพฤติปฏิบัติ สิ่งที่ต้องประกาศก็คือธรรมะ ก็คือพระศาสนา สิ่งที่ต้องเคารพคือพระสัพพัญญูก็หมายถึงพระพุทธเจ้า ที่พระองค์นั้นเป็นต้นแบบเป็นแบบแผนที่หลังจากที่พระองค์บรรลุธรรมบรรลุเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ได้นำธรรมะประการที่สองที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือธรรมะ ที่เป็นธรรมชาติที่พระองค์ได้ค้นพบแล้วก็มาตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเรียกว่า พุทธธรรมแล้วก็เราทั้งหลายที่เป็นบริษัทพุทธบริษัทของพระองค์นั้นก็ได้นำธรรมะนั้นมาเรียนรู้แล้วก็ประพฤติปฏิบัติให้เกิดรู้แจ้งเห็นจริงให้เกิดเป็นคุณธรรมประจำจิตประจำกายประจำจิตของคนนั้นๆเรียกว่าคุณธรรมประการที่สองสิ่งที่ประการที่สามสิ่งที่ต้องจดจำก็คือพระธรรมวินัยหลังจากที่พระพุทธองค์ได้ดับขันธปรินิพพานไว้แล้วพระพุทธองค์นั้นไม่ได้ยกหรือว่า เสนอสาวกคนใดคนหนึ่งรูปใดรูปหนึ่งเป็นผู้แทนของพระพุทธองค์ดังที่บาลีว่าโยโวอานันทธัมโมจะวินโยจะเทสิโตปัญญโต โสโวมมัจจเยนะสัทธาซึ่งแปลเป็นใจความว่าอานนท์ธรรมและวินัยใดที่ตถาคตแสดงและบัญญัติไว้แล้วแก่เธอทั้งหลาย เมื่อเราปรินิพพานไป พระธรรมและพระวินัยนั้นจะเป็นครูของท่านทั้งหลาย นั่นก็เป็นเหตุ ให้พระองค์นั้นบัญญัติพระธรรมวินัยก็ในการบัญญัติมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตมีการสำคัญต่อพระพุทธศาสนา พระศาสนา จะดำรงคงมั่นก็พุทธบริษัทจะต้องศึกษาพระธรรมวินัยที่พระองค์นั้นทรงห้ามพระองค์นั้นทรงบัญญัติเพื่อความเรียบร้อยดีงามของหมู่คณะประกอบว่าสังสุตตายะสังสุตตายะก็คือความพร้อมเพรียงความดีงามของหมู่คณะ ความเรียบร้อยความเป็นอยู่ของหมู่คณะ พุทธบริษัทจะดำรงอยู่ได้นั้นก็ด้วยพระธรรมวินัยนี้เอง ประการต่อมาสิ่งที่ต้องปฏิบัตินะก็คือธรรมะที่พระองค์ได้สั่งไว้ที่พระองค์ได้สอนไว้เรียกว่าอิขาตาโรตถาคตาพระตถาคตเจ้านั้นเป็นผู้แสดงธรรมไว้เป็นผู้ชี้แนวทางให้เราทั้งหลายได้ดำเนินตามนะถ้าเราธรรมะ ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมดีธรรมนั้นก็ต้องรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ดังพระบาลีดังพุทธพจน์ที่ว่าธัมโมหเวรคติธรรมจารี นะธรรมะ แลย่อมรักษาบุคคลผู้ประพฤติซึ่งธรรม จริงอยู่การบูชาการประพฤติดังที่ว่าอามิสบูชากับปฏิบัติบูชาอามิสบูชาก็คือการบูชาด้วยเครื่องหอมของหอมธูปเทียนเป็นต้นลักษณะนี้ไม่ชื่อว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าแต่การบูชาเรียกว่าเป็นปฏิผู้ใด ประพฤติปฏิบัติผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมนะผู้ใด เห็นธรรมผู้นั้นก็ชื่อว่าเห็นธรรมเห็นเราอันนี้พระพุทธพจน์บทนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าการประพฤติปฏิบัตินั้นมีค่าสูงกว่าการบูชา ประการต่อมาการประกาศพระพุทธศาสนาอันนี้เป็นสิ่งที่ยั่งยืนอย่างที่ได้เคยได้ยินมาฟังว่าพระพุทธศาสนานั้นจะดำรงคงมั่นยั่งยืนอยู่ได้ก็ด้วยบริษัททั้งสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่เราทุกๆท่านจะต้องจรรโลงนะจะต้อง เผยแผ่ธรรมะนี้ให้ยาวนานไปได้ เรียกได้ว่าสิ่งที่ต้องเรียนรู้สิ่งที่ต้องเคารพคือสัพพัญญูสิ่งที่ต้องเรียนรู้คือพระธรรมสิ่งที่ต้องจดจำคือพระวินัยสิ่งที่ต้องจิตใจก็คือการปฏิบัติสิ่งที่ต้องประกาศก็คือพระศาสนาอันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานหลักของความเป็นพระภิกษุสามเณรที่ต้องศึกษา ต่อมาสิ่งที่ควรรู้นั่นก็คือเรื่องของความรู้ ความในเรื่องของทางโลกที่เราจะต้องเรียนรู้เพื่อจะนำธรรมะนั้นไปปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดตามยุคตามสมัยเราอาจจะเห็นพระภิกษุสามเณรบางท่านศึกษาเล่าเรียนทางโลกนั่นก็หมายถึงเป็นความรู้ที่ต้องควรรู้นั่นก็คือพื้นฐานที่ต้องศึกษานั้นก็คือศึกษามาพอสมควรแล้วอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งนี้ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ มาอุปถัมภ์อุปถากในเรื่องของภัตตาหารเพื่อจะได้หล่อเลี้ยงเป็นกำลังศึกษาเล่าเรียนประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของตนเองให้ดีที่สุด เรียกได้ว่ามาวัดไม่ขาดทุนศูนย์กำไร ทานก็ได้น้อมถวายกายก็ได้ลงมือทำศีลธรรมก็ได้รักษาสติปัญญาก็ได้เพิ่มพูนจากพระคุณเจ้าที่ได้บรรยายขยายเนื้อความธรรมมะก่อให้เกิดเป็นจิตใจนำสามารถไปเผยแผ่ไปต่อยอดแสดงธรรมต่อให้คนยุคหลังไปได้เรียกว่าได้ความรู้ใหม่ได้วินิจฉัยเรื่องเก่าได้บรรเทากังขาได้พัฒนาความคิดประการสุดท้ายก็จะทำให้เราทั้งหลายได้มีจิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ในตลอดระยะเวลาการศึกษาเล่าเรียนนี้ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายเรียกว่า มาวัด มีแต่ได้กำไรมาวัดแล้วก็จะได้บุญได้เห็นก็มาเป็นบุญตาได้มาเจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญใจได้กราบได้ไหว้ก็เป็นบุญมือได้นับถือก็เป็นบุญทน ได้นับถือก็เป็นบุญตนขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัยขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรีทวีคูณขออำนาจแห่งบุญกุศลทั้งมวลที่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมขอบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วจงดลบันดาลอภิบาลรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลายให้ประสบกับสิ่งอันเป็นพึงประสงค์สมความปรารถนาและถึงความเจริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งหลายสมดังปนุโนปณิธานดังมโนปณิธานทุกประการเทอญขออนุโมทนา